อันที่เสด็จไปที่อยากได้มาเจนา ยีโซตา ฟูเตฟูไตที่โฟที่ไฟ ที่พุ่นไทยอให้ลิปีปีปูเฟส เอ้าหายไปไหนวะ ที่ยังโดนเลย หายอีก Yes, in the finish. Is finished do อันใจไป รุนเมนชันสัน พ้นแสนป่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
อยู่ได้ที่ไหนไปอยู่กับป่าเลแสแซม ที่อยากจริงใจใจอยากเดินตามด้วยฝน ที่อยากที่ตาชื่นใจไม่แน่ม ที่อยู่ที่ใจจอใจที่ฝนที่อยากในฝนที่ใจที่ปาน ที่อยากจะใส่ฝนที่อยากเตรียม
ค่ะถ้วยเดียวค่ะ
อยากจะตาไปโวเลโฟเลไฟที่ไฟแวดแต่สังที่ฟ้าเดตอที่ใส่แลด แลด แลด แลดแลดแลดเตพูเตแลดเตฟูเลฟูแลดเตแลดเตฟูเล
ถ้วยนี้เท่าไหร่คะ
กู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 
แพงจัง
กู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 
สมราคาค่ะ70ก็สมราคาอยู่นะคะอร่อย
กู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 
อร่อยก็คุ้ม
แต่คนใจดีจริงเขาไม่ต้องจ่ายนะคะฟรีเลยค่ะ
อ๋อเหรอไหมคะไม่ใจดีคะ
ก็ ร้านอื่นนะมันแบบ มันมีเจ้าหน้าที่เยอะไง
เอ
มันก็เลยใจดีแต่คราวนี้ของ
อ
ร้านเนี้ยเขาไม่มีเจ้าหน้าที่ไงเขาก็เลย
มาหลบดิเบาหลบดิลุก มาหลบ
ขายแหละแต่เขา
เพื่อให้ยึดนี่
เขาก็เลยจะตรวจสอบว่าทำไมถึงไม่จ่ายเงิน
นี่เจอกันตรงนี้
กินอะไรคะ
กิน KFC ค่ะ
KFC เลยค่ะ เอ้ยแย่โอ้ย
อีกหก ตกใจไม่ผิด ฟรี
แล้วก็เนื้อ แล้วก็ น้ำจิ้ม
น้ำหมด 14 ปี ตา ปน
อ
สา
ร่อยฝีมือนักเปียเลย
ตพา ตม
อร่อยมากค่ะ
น อยากมอง
อยากกิน
อยากได
ซูชิ
้ อยากมอ
ซูชิมีไหมคะ
งแนว
โอเคค่ะ
ที่ยัง
จัดมาค่ะ อร่อยแล้วนะคะ สุดฝีมือแล้วนะคะ
อยากมองตาไม่ได้ตา
ของอร่อยลากเต็มเลยค่ะ
ตาที่สาที่ฟูเตไตมองมา อยากบอกตาฉัน เอเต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 นะก็มา
โอ้ย
ตาไป ตาที่ฉันไม่ได้ตาไปเดี๋ยวฝนซาปา โยเดตายไปอยากมอง ที่เธอ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะลูกค้า เสร็จแล้วค่ะลูกค้า ซูชิมาแล้วค่ะ รู้ไหมอันนี้มีอะไรบ้าง มีทั้ง ซูชิและก็ข้าวค่ะ
ค่ะ
ลองชิมดูนะคะ
ค่ะ จัดว่าเด็ดนะเนี่ย ฝีมืออร่อยมาก อร่อยค่ะ
และเอาอะไรอีกคะ
เอาอะไรดีนะ ส้ม ตามมีไหมคะ
มีค่ะ
โอเคค่ะ จัดมาค่ะ
ค่ะ